เวทีขึ้นได้ทั้งสองทางนะครับผมบอกตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะไปขึ้นทางเดียวกันหมด
อ้าวพระเอกมาหลบหน่อยค่ะ ฮึบฮึบฮึบป้าแบวเลยค่ะ
เรียนเชิญครับทีมงานครับเรียนเชิญครับ
ซ้ายขวาเลยตรงนี้ก็ได้ค่ะ ต่อไปก็เป็นการ อวย คุณยายคะอวยพรหรือยังไง ต่อไปอ่ะยังไงอ่ะตาไม่ได้มองไม่เห็น
อ่ะ ต่อไปก็เราก็จะ ถือว่าจุดเทียนนะจุดเทียนแล้วก็ร่วมกัน
ใช่
Happy Birthday นะครับ
เพลงขอเพลงด้วย
ครับผมเดี๋ยวทำให้ตอนนี้ขอก่อนจะขอเพลงครับขอยืมไฟแช็กซะหน่อยครับ อ๋อเจ้าหน้าที่เรามาครับ
ก็เดี๋ยวเค้กนี้เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวไปแบ่งกันทานนะคะ
ถ้าเกิดถอดแว่นออกนี้เจ้าหน้าที่เราจะไม่เห็นไฟเลยนะครับ
<laughs> แม่คะใครก็ช่วยถือไฟฉายในมือถือนะคะ
เป็นว่าเดี๋ยว
ขอไฟฉายเลยค่ะ
เปิดแฟลชมือถือก็ได้ครับผม
เปิดแฟลชเปิดแฟลชนะคะแม่มีไหมแม่เปิดแฟลชเลยค่ะ อ้าว อ๋อเขาถ่ายคลิปกันหมด บอกใครสะดวกก็ช่วยเลยค่ะช่วยเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
บางคนก็อยากจะเก็บภาพไว้นะครับไม่เป็นไรครับเอาที่สะดวกกันแล้วกันนะ โอเคครับช่วงนี้เค้กพร้อมดนตรีพร้อม Happy Birthday ครับช่วยกันร้องครับ
เล่นด้วยเล่นด้วย Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. อธิษฐาน
อธิษฐานระดับเค้กครับ
น่ากลัวจังเลย
เอามีดวางไว้ก่อนครับผม อธิษฐานนานซะด้วยอยากให้สนามบอลมีคนเยอะๆ ขอให้น้องเฮงเฮงดังๆปังๆรวยๆครับ
Happy birthday to you.
เอา นะครับตอนนี้ก็จะให้
ก็ขอแม่ดาขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะ
ครับ
แม่แม่กลุ่มพลังรักเด็กดอยแล้วก็แม่แม่ทุกคนนะคะขอให้พรให้ลูกว่าขอให้ลูกสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะงานเยอะๆแล้วก็หังหนังปังๆแม่ดาขออะไรหน่อยได้ไหมให้ได้ไหม เราเป็นนักร้องนะลูกนะฝากไว้หน่อยหนึ่งคือเราอ่ะขายเสียงใช่ไหมขายเสียงขายหน้าขายตาไม่ใช่ ฮะอะไรนะ พูดไม่ถูกเหรอไม่เป็นไรขายหน้าเป็นนักร้องขายเสียงขายหน้าขายตาก็อยากให้ลูกดูแล ฮะ เอาขายหน้าตา
พลาดไม่ได้เชียร์ละ
ไม่ได้พลาดเองคืออยากให้ลูกอ่ะปรับแบบว่าไปดูแลตัวเองดูแลหน้าดูแลอะไรเพราะเราเป็นนักร้องนะลูกนะเราอยู่ในกระแส เราทำตัวหล่อๆเวลาไลฟ์สดลูกก็หล่อๆนะคะไม่ตื่นขึ้นมาก็ อันนี้ความจริง ใช่ไหมแม่ใช่ไหมใช่ไหม อยากให้ลูกหล่อๆใช่ไหมออกมาแลดูดีก็ฝากแค่นี้ลูกอะไรที่ดีอยู่แล้วลูกก็ทำต่อไปแต่อะไรถ้ามีปรับปรุงหรือใครมา พูดให้ฟังหรือติเพื่อก่อนลูกก็รับไว้แล้วไปปรับปรุงนะลูกนะแล้วพัฒนาต่อไปลูกแล้วต่อไปก็ขอเชิญคุณครู
โยนไมค์กันอย่างนี้เลยนะครับ <laughs> นะครับก็ ขอบคุณ8 ปีที่ผ่านมานะครับเราก็อยู่ด้วยกันมา14 ปีแล้วนะครับนะก็ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับตั้งแต่ป .5 ตอนนั้นอายุ12นะครับตอนนี้อายุ62แล้ว26นะครับ26นะครับนะ <laughs> ก็ วันเกิดครบ26 ปีนะครับนะก็ผ่านเบญจเพสมาแล้วนะครับโตขึ้นนะครับโตขึ้นเราเห็นพัฒนาการเขาตั้งแต่เด็กๆนะครับโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับปีนี้ก็ขอเป็นห่วงเรื่องสุขภาพเหมือนกันครับเหมือนแม่ดาเนาะเป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะครับมีเวลาก็พักผ่อนบ้างเพราะว่าชีวิตเขา24 ชั่วโมงแทบไม่มีเวลาพักผ่อนเลยครับขนาดนอนหลับอยู่ก็ยังฝันเลยว่าฉันจะทำอะไรต่อดีพรุ่งนี้ นะเพราะฉะนั้นเป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะครับพักผ่อนนอนหลับก็ขอให้นอนหลับสนิทให้ร่างกายได้พักผ่อนเต็มที่จะได้มีแรงนะครับมาสร้างความสุขสร้างความสนุกสร้างความบันเทิงให้กับพวกเรานานๆนะครับนะแล้วก็แม่ๆด้วยนะครับ นะอยู่นานๆนะครับเอ๊ะอวยพรเรื่องความรักได้ไหม ได้นะครับได้นะได้นะโอเคครับ แม่ขอให้ รักษาสุขภาพรักแม่แม่รักแฟนคลับแล้วก็ขอให้แม่แม่รักนันอย่างนี้ตลอดไปครับผมขอบคุณครับ
ปรบมือกับครูวาวครับผม
แม่ดากับครูวาวคุยไปหมดแล้วอะ <laughs> ขอให้น้องนันสุขภาพดีนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะเพราะว่านอนดึกนะครับ ส่วนพี่เองเนี่ยก็จะขอเป็น background ที่ดีให้น้องๆเป็นพี่ชายที่ดีให้น้องนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรจะมอบให้ในปีนี้เราเพิ่งเจอกันแต่ก็มอบ แม่ค้าออนไลน์ให้น้องนันนะครับเนาะก็หนึ่งเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญของพี่มอบให้กับน้องนะครับแม่ค้าออนไลน์ครับนะครับ
สีมีอะไรจะพูดไหมคะโอ้ยน่ากลัวแล้วไม่กล้าพูดแล้ว
ไม่ต้อง
เอาถือมีดอย่างเดียว
แม่สีมีอะไรกับมีดไปเนี่ยแม่ เดี๋ยวก็ถ้าเกิดแม่สีจะกล่าวอะไรไหมเป็นเจ้าของงาน
ไม่มีแม่สีไม่พูดหรอกค่ะ
ทางนี้
โอเค
ทุกคนเป็นตัวแทนถือว่าเป็นตัวแทนของแม่ๆแล้วนะครับตอนนี้เป็นความในใจจาก เจ้าของวันคล้ายวันเกิดครับน้องนันครับเชิญครับ
น้องนันครับ เชิญขอบคุณแม่ๆลูก
ก็วันนี้ขอบคุณนะครับผมแม่เจ้าภาพแล้วก็แม่ทุกคน นะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ก็แล้วก็ที่ รับชมนะครับทางไลฟ์สดนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆครั้งครับทุกๆปีนะครับที่เราได้เจอกันในวันเกิดนะครับ ก็ จริงๆก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับแม่ครับนอกจากว่าขอบคุณแล้วก็ ที่รักผมนะครับที่ดูแลผมที่คอย support ผมในทุกๆเรื่อง นะครับตลอดมานะครับแล้ว ได้หลุดออกจากครัวมาแล้วก็มาอยู่ที่ไมค์ทองคำนี่แหละครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแม่ๆนะครับที่คอยดูแล ต่อนะครับก็ในเรื่องทุกเรื่องที่แม่บอกเมื่อกี้ก็โอเคครับน่าจะไป <laughs> เอาจริงชีวิตผมชอบแบบอะไรที่แบบมันเรียบง่ายกันนะแม่แต่ว่าบางทีเอามาจากง่ายเกินไปนะครับเข้าใจอยู่ครับ <laughs> เข้าใจอยู่ครับบางทีไลฟ์สดบางทีผมก็ยังไม่อยากไปดูเลยครับ <laughs> นะครับ คือมันยังไงว่าเราไลฟ์สดแล้วแม่เนาะมันก็ไม่ได้แบบแต่งหน้าทำอะไรนะครับก็ มันง่ายๆดีครับเอามาเดี๋ยวคราวหน้าผมจะท้าแบบ เตรียมยศเลยนะแม่นะ เดี๋ยวแต่งหน้าเดี๋ยวแต่งหน้า <laughs> นะครับขอบคุณมากเลยนะครับแม่ครับนะฮะว่ามีสิ่งใดที่มันอาจจะ ทำให้ที่มันไม่ได้ถูกใจแม่บ้างนะครับตรงนี้ก็ขออภัยทุกๆครั้งนะแม่นะครับก็ ครับบางทีเราก็ไม่รู้ว่า เราก็มันสองตานะครับเราไม่ไหลตาบางทีในมุมมองที่มองเข้ามาอาจจะมีบางมุมที่แบบอาจจะไม่ค่อยสบายตาอะไรเนี่ยผมขออภัยนะครับแม่ครับบางทีผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีกับแม่ทุกคนนะครับก็ขอบคุณแม่ยินดีต้อนรับแล้วก็รักแม่ทุกคนครับนะครับขอบคุณครับ
ปรบมือดังๆให้กับเจ้าของวันคล้ายวันเกิดครับน้องนันไมค์ทองคำและก็ปรบมือกับกำลังใจจากแม่ๆทุกท่านด้วยครับผม
ฮัลโหล ก็สุดท้ายนี้นะคะเดี๋ยวจะมีเพลงเดี๋ยวจะมียาวไปเลยนะคะสนุกสนุกกันแต่ว่าแม่ดาขอขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะที่อุตส่าห์เสียสละเดินทางมานะคะเพื่อจะมาร่วมนะคะ เต็มใจมานะคะก็ขอบคุณแม่ๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณแม่มาลัยนะคะที่มอบให้ลูกแม่ทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศนะคะแล้วก็แม่ที่อยู่ที่หน้าจอก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะตอนนี้ก็คือบางทีบาง รายการอย่างคุณท็อปหรือว่ารายการต่างๆที่แม่ดาแชร์มาก็ช่วยกันไปดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้เขานะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากถ้าขาดตกบกพร่องแม่ดาในฐานะหนึ่งในทีมงานก็ขออภัยนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะ
ปรบมือดังๆครับผม
ก็เดี๋ยวอีกนิดนึงก็ขอบคุณวงดนตรีสาวสุพรรณตบมือให้วงดนตรีสาวสุพรรณค่ะ ตบมือให้คุณใหญ่นะคะ
โอ้ครับผม
แล้วก็ขอบคุณคุณครูวามากที่ให้เกียรติมาแล้วก็หมอเบิร์ตนะคะแล้วก็เด็กๆลูกศิษย์ทั้งหลายก็ขอบคุณนะคะขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยเดี๋ยวเราไปสู่กันต่อค่ะ
ช่วงนี้เดี๋ยวไหนๆคุณแม่เตรียมมีดมาขนาดนี้แล้วตัดเป็นพิธีสักนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ลูกตัดเลยครับ
ให้น้องนันตัดเป็นพิธีครับ เอาเทียนออกก่อน
ตรงๆนะจะสลับไปทางแม่สีนะลูก แม่สีกลัวแล้วมองหน้าอย่านะอย่ามาสลับโดนฉันนะ
ตัดเป็นพิธีสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้เจ้าหน้าที่ของทางโรงแรมนะครับได้ยกลงไปตัดแบ่งข้างล่าง
กดไม่ลง
ไม่เป็นไรครับประมาณนั้นแหละ
แต่ไม่รู้น่าจะใช่ค่ะ
ให้สักเสี้ยวหนึ่งสักส่วนหนึ่งให้กับแม่ศรีด้วย
ไม่เป็นไร ใครได้ข้างบนนี่โชคดีนะ ก็เดี๋ยวจะมีแจกให้ทุกโต๊ะนะเดี๋ยวทีมงานรบกวนช่วยจัดให้ด้วยนะคะแต่ละโต๊ะ
นี่คุณกะจะตัดให้ทั้งงานเลยใช่ไหมครับเนี่ย นี่ความตั้งใจของเขาเอาละครับเดี๋ยว
โอเค
นะครับ
ช้อนเลยลูก
ส่วนหนึ่งนะครับให้ นิดนึง
เป็นพิธีลูก อย่ามัดกระเด็นนะลูก